สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาสอนวันนี้จะมาใช้ความรู้ทั้งหมดทั้งสี่ตอนที่ผมได้ทำไปนะครับ ตามเนี้ยนะครับที่ผมทำไปนะครับ เอามาใช้นะครับผม เอามาใช้นะฮะ ใน การเขียนบทความที่ผมจะทำนะครับ หรือการเขียนเพลงอะไรแบบเนี้ยนะครับ เขียนเพลงแล้วกันนะเขียนเพลงกลับมาของหน้ากากอีกาดำแล้วกัน นะครับอ่ะลองทำดู นะครับแล้วกด Notepad นะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็เริ่มเรียนกันเลยโดย โดยไม่ดูสูตรนะครับแต่ว่าผมขอเซฟสูตรไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เพราะว่าถ้าคุณไม่เซฟสูตรไว้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสูตรกูไปหมดนะครับ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ผมขอปิดก่อนมาต่อเลยนะครับเอาเลยนะครับ ก็หลังจากที่ดูไปแล้วก็แนะนำนะครับจด code ที่ผมบอกไว้นะครับให้ให้ให้ดูตอนที่แล้วครับจดมาเลยจดใส่กระดาษโล่งๆไว้นะครับรับรองได้แน่นอนฝึกกันได้แน่นอนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นขอไม่เปิดเพลงดีกว่านะครับมันจะลิขสิทธิ์ อย่างแรกนะครับใส่ HTML อ่าใส่ไป ผมก็ผมจะรีบพิมพ์นะครับผม โอเค อ่าโอเค เนื้อเพลง กลับมา หน้ากากอี โอเคแบบนี้นะครับผมผมได้กำหนดหัวข้อไปแล้ว นะครับ ก็ใส่โครงสร้างพื้นฐานไว้ก่อนนะครับตอนแรกจะใช้ตอนที่หนึ่งก่อน แต่ตอนนี้ใช้ต้องใช้ตอนที่ตอนที่ตอนที่สองขึ้นไปนะครับ แต่เราเขียนโครงสร้างพื้นฐานมันไว้ก่อน ครับโครงสร้างพื้นฐานของมัน yes ก่อนโครงสร้างพื้นฐานมันนะครับ อ่าแบบจบนะฮะจบแค่นี้ ต่อไปทำหัวข้อ ทำหัวข้อ หัวข้อของมัน นะครับเรื่องฟอนต์ปรับเลยก็ได้แล้วแต่ นะครับผมก็จะทำเขาเรียกว่า center นะครับ แล้วก็ใส่คอและสีนะครับสี สีนะครับ กับเลด เลสนะครับ ฟอนต์ แล้วก็ใส่ font size อ่าใส่ I ใส่ D ห้า ทับฟอนต์ นะครับ ต้องทับฟอนต์หมดกันนะครับ ต้องทับหมดไม่ทับไม่ได้เหมือนที่ผมโชว์กรณีเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ อ่า ไม่ได้ นะครับ ก็ต่อไปก็เขาเรียกว่าอะไร โอเค โอเค วิธีการ อ่าเขาเรียกว่า เดี๋ยวผมอธิบายดีกว่า โอเค มา เราจะดูชื่อฟอนต์ยังไงครับ เราใช้ที่ใช้ Notepad ก็ ต้องใช้ใช้ Notepad อยู่แล้วนะครับ กด format font แล้วก็เห็นเรื่องเอาครับผมเอาฟอนต์อะไรผมเอา Asana New นะครับ อ่า copy ไว้ copy Asana New มา copy ชื่อมาผมจำชื่อฟอนต์ไม่ได้ชื่อแม่งกวนติชื่อยาก อ่ะ ได้ละ นี่คือข้อความ ผมใส่ xx ไว้เป็นข้อความก่อน อ่าใส่ไป เนื้อเพลง แล้วก็ทำการใช้ code <coughs> โอ้ยโอ้ยละอีละ โค้ดกับงานเข้านะครับ อ่า เราก็ใส่เขาเรียกว่า คำสั่ง hr i d t h อ่า เท่ากับ ขีดเส้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย นะครับ ตามสูตรนะครับ hr y เท่ากับ x เปอร์เซ็นต์แล้วก็เท่ากับ size แล้วก็ size เท่ากับ x เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็จะปรับเป็น อ่า ต่ำจากนี่หน่อย อ่าสามปกติพอ ต่อไปเป็นเนื้อเพลงครับผม ใช้คำสั่ง center นะครับต้องใช้ center นะถึงจะได้ อ่ะแล้วก็ใส่ไม่ต้องทับ B ครับผม อ่าฟอนต์สีดำอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ขนาด ใส่ ใส่แค่ตรงกลางพอ เนี่ย เราได้ใช้แล้วตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง สาม สาม นะครับ สี่ ตัวหนา แล้วก็ไปก๊อปปี้เพลงนะครับ ใช้แน่นอนนะครับ อ่า ก็ไปหาเพลงครับผม เนื้อเพลง เนื้อ เพลงกลับมา หน้ากากอีกาดำ อ่า เนื้อร้องเลยครับ อ่า สยามโซนของคุณเวฟสยามโซนนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ อ่า เขาเขาไอ้นี่นะครับ อ่า นั้นนะ
ลำวงกระเด้าเดา ลำวงกระเด้าเดา
อ่า สิงโต อ่า ช่างมันนะครับ อะไรวะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ดึง อารมณ์ของเพลงที่เป็นของ Lionel Richie เนี่ยเข้ามาอยู่ในสไตล์ของเขา ที่ผ่านๆมาทั้งหมดเนี่ย
นี่ไงเอามามามา
เราจะมองเห็นว่าผู้ที่
มาดิเมาส์หลอนเลยปึ๊บ
Mask Singer เนี่ยคือฉีกไปเป็นแนวเพลงอื่นๆที่เขาไม่เคยร้องมาก่อน
ฟึบ
แต่คนคนนี้พิเศษ
โอ้โหมาเต็มเลย
อะไรก็ได้แล้วดึงเข้าไปอยู่ในแนวของเขา เขาคือ
เพิ่งจะรู้
คนนี้ยากมากครับ
เออน่าจะได้ครับ
หนึ่งประโยคครับหน้ากากสิงโตคุณคือใครกันแน่ครับเชิญครับ
อ่า
พูดยังแหบเลยอ่ะผมคิดว่าต้องเป็นรุ่นใหญ่ที่เคยออกผลงานเพลงมาแล้วคิดถึงท่านหนึ่งปีสองห้าสองเจ็ดออกเพลงกับแกรมมี่ปีสองห้าสามห้าออกเพลงกับเอสพีสุภมิตรเขาคือคุณทูฮิรัญศักดิ์ พี่ทูฮิรัญศักดิ์ พี่ทูว่าไงครับเพลง Hello ตอนแรกที่รับโจทย์จากทีมงานบอกว่าหน้ากากสิงโตจะร้องเพลง Hello ผมคิดว่าเป็นเพลงป๊อปทำป๊อปปกติ แล้วเขาบอกว่าเขาดี
โอเคเมื่อกี้มันเก้านาทีนะครับคือดีแคมเนี่ยจะอัดได้สิบนาทีต่อครั้ง ก็เสร็จแล้วนะครับแม่งกว่าจะจดเสร็จนะฮะ ผมก็กดไฟล์นะ save save เลยนะครับเนื้อ เนื้อ เพลงกลับมา .html อ่ะแล้วก็ต้องลอง testing ครับ นั่นไง ได้แล้วฮะ เห็นไหมเพิ่งจะรู้ว่าฉันเองรักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉันให้คำเจ้าเปลี่ยนละ ก็ได้แล้วนะครับก็แบบนี้เวลาเริ่มยังไงทำแบบนี้นะครับนี่แท็กก็ได้ นะครับก็ได้แล้วนะฮะในการการใช้ HTML ในการเขียน เพลงเขียนเรียงความอะไรแบบนี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ สามารถเอาไปใช้ในกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ นี่ ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ